ทุกคน มีศิลปินในดวงใจ มีร้านโปรดในดวงใจ มีหนังสือชื่นชอบในดวงใจ วันนี้เราขอเป็น โรงพยาบาลในดวงใจคุณ โรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ มิติใหม่แห่งบริการทางการแพทย์ เริ่มต้นณอาคาร สิบสี่ ชั้นทันสมัย ริมน้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ ที่นี่ คุณมั่นใจได้ในมาตรฐานการแพทย์ที่เป็นเลิศ เพราะโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ หรือ SiPH ก่อตั้งขึ้นจากความมุ่งมั่นของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เพื่อพัฒนาศิริราช สู่สถาบันการแพทย์ชั้นเลิศในระดับสากล ทีมแพทย์ของ SiPH จึงพร้อมให้การรักษา โดยยึดมั่นในจรรยาบรรณและมาตรฐานความเชี่ยวชาญอันเป็นเลิศของศิริราช ที่นี่คุณสบายใจได้ด้วยบริการอันอบอุ่นสะดวกสบาย เพราะ SiPH เน้นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพคล้ายคลึงกับโรงพยาบาลเอกชน คุณจะได้รับทั้งความสะดวก รวดเร็ว และการดูแลดุจญาติมิตรจากทีมพยาบาล และบุคลากรของเรา ที่นี่คุณเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ จุดต่างของ SiPH ก็คือ การคืนประโยชน์สู่สังคม ที่นี่ คุณจึงเป็นทั้งผู้รับการรักษาและผู้ให้ทุนทรัพย์สนับสนุน เพราะโรงพยาบาล จะส่งรายได้คืนกลับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และพัฒนามาตรฐานการแพทย์ต่อไป ที่นี่คือโรงพยาบาลชั้นนำของเอเชีย SiPH เป็นโรงพยาบาลขนาด สามร้อยสี่สิบสี่ เตียง ที่พร้อมดูแลผู้ป่วยได้อย่างครอบคลุมทุกด้าน ตั้งแต่แผนกผู้ป่วยนอก และผู้ป่วยใน จนถึงศูนย์รักษาโรคเฉพาะทาง และโรคซับซ้อนทุกสาขา แต่ละศูนย์จะเน้นความพร้อมในการรักษาแบบองค์รวม ด้วยทีมแพทย์พยาบาลผู้ชำนาญ พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อการวินิจฉัยและการรักษาที่แม่นยำ ที่นี่ให้คุณสบายเหมือนเข้าพักโรงแรมทันสมัย เมื่อจำเป็นต้องเข้าพักรักษา SiPH ให้คุณและครอบครัวเลือกพักในห้องแบบต่างๆอันสะดวกสบาย ในบรรยากาศผ่อนคลายของทิวทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่นี่คุณจะได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุด SiPH ตั้งใจให้คุณได้รับแต่ความรู้สึกดีๆ ทุกเวลา นับตั้งแต่การออกแบบให้เป็นอาคารที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบหมุนเวียนอากาศที่สดชื่น ถูกสุขอนามัย การวางระบบจัดการที่ครบครัน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความรวดเร็วในการวินิจฉัยและรักษา การจัดภูมิทัศน์ที่สวยงามร่มรื่น ให้คุณสุขตาและสุขใจ ทุกรายละเอียด SiPH พิถีพิถัน เพื่อมุ่งสร้างมาตรฐานทางการแพทย์ และสร้างมาตรฐานความพอใจสูงสุดในใจคุณ โรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณย์ เราพร้อมเป็น โรงพยาบาลในใจคุณ